ต้มเค็มปลาตะเพียนต้องต้มกี่ชั่วโมงกี่วันถึงจะได้ทาน
ต้มวันนี้ทานพรุ่งนี้
ต้มวันนี้ทานพรุ่งนี้
ครับ
ไม่สามารถต้มวันนี้และทานวันนี้ได้
ถ้าจะทานได้ก็ตอนเย็นๆ
อ๋อ
เพราะว่าก้ามยังไม่ค่อยนิ่ม
ก้างไม่นิ่มนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเมนูแนะนำ
เปิด
นี่คือ
ห่อหมกปลาช่อน
ใบยอ
นะฮะใบยอโหระพา
โอ้โหร้อนรุ่มเลยเนาะ
ครับ
ห่อหมกปลาช่อนเป็นเนื้อปลาเนาะ
เนื้อปลาล้วนๆไม่มีก้างเลย
เนื้อปลาล้วนๆไม่มีก้างอันนี้ปลาช่อนเผา
พอเราเผาเสร็จเราก็ห่อฟอยล์ไว้เพื่อความร้อน
เก็บอมความร้อนไว้เนาะ
แล้วเราจะห่อใบเตยไว้ข้างใน
อ๋อ
มีหอมใบเตยด้วย
อันนี้ปลานาหรือปลาเลี้ยง
อันนี้ ถ้าปลาช่อนนะจะเป็นปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยง
ฮะว่ารสชาติจะอร่อยกว่าปลานาเพราะว่าปลาเลี้ยงจะออก จะมีมัน
มีมันควบคุมได้เนาะ
ถ้าเป็นปลา นานะเนื้อมันจะแห้ง
นะตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เพราะว่าร้านนี้ 240
240นะฮะ
แล้วก็มีสะเดาน้ำปลาหวานให้พร้อมน้ำพริก
ครับ
น้ำพริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เครื่องเคียงคือเป็นผักอีก
เป็นเมนูเป็นสูตรนะปลาพวกนี้
อันนี้เป็นปลาย่างอันนี้ปลาธรรมชาติ นี่ในคลองหน้าบ้านเนี่ย
ในคลองนี้เลยเนาะ อันนี้ปลากลาย
ปลาฉลาด
ปลาสลาดเหรอเอ้าแล้วไม่เหมือนกับปลากายเหรอ
ฮะ ไม่เหมือน
เอ้าผมยังคิดว่าปลาตัวเดียวกัน
คือรูปร่างมันอาจจะถ้าปลากรายมันจะมีจุด
อ๋อมีจุดดำๆเนาะอ๋ออันนี้ปลาสลาดอ๋อผมยังหลงว่าปลาสลาดกับปลากายคือตัวเดียวกันไม่ใช่
ฮะเนี่ยแต่ ปลาฉลาด อ่า ไม่ใช่ฮะอันนี้ปลาฉลาด
อันนี้ อันนี้คือปลาสลาด
ครับ
เอามา
ย่าง
ไม่สามารถเอามาทำแบบเนื้อปลากายได้เหรอ
ได้ ถ้ามาขูดทำทอดมันทำลวกจิ้มอะไรนะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อันนี้คือปลา
อันนี้ปลาสร้อยปลาสร้อยเสียบไม้ย่าง
สร้อย เสียบไม้ย่างนะเป็นแพนะต้องฝีมือจริงๆเนาะรวมกับควันมะพร้าวเนาะ
เนี่ย ฮะเป็นแพ ฮะโอ้เนี่ยฮะเนี่ยอันนี้ปลานั่น
อันนี้คือ ปลากด
ปลากด ปลากดเนี่ย
ปลากด
จับได้ในคลองเนี่ย
ธรรมชาติเลย
ฮะธรรมชาตินั้นปลาคนนี้เป็นปลาธรรมชาตินั้นไม่มีปลาเลี้ยง
ปลาธรรมชาติโอ้นี่อันนี้ปลา
เนี่ย อันนี้ปลาหลด เนี่ย
หลด
เป็นแพนี่ปลาหลด
เอาไปทำอะไรทานเนี่ยต้มโคล้ง
ต้มโคล้งได้เอาไป แก
แกงยอด
งคั่วใส่หน่อไม้ดองหรือแกงใส่แกง
หน่อไม้ดอง ยอด
ใส่สับปะรดน่ะ
โอ
โอ้ยิ่งอร่อย
้นี่นะ
ที่ว่าที่เขาแกงคล้ายๆแกงหอยขมอ่ะเอ้ยไม่ใช่หอยแมงภู่อ่ะ
ต้มกับใบมะขามก็อร่อยนะ
เออ ฮะโอ้โหยิ่งอร่อย
ต้มโคล้งนะ
ครับ
อันนี้หัวปลาช่อน
อันนี้หัวปลาช่อนอันนี้เป็น ไอ้นี่เลยโบราณ
แล้วทำอะไรกินอ่ะหัวปลาช่อนทำอะไรกินอ่ะ
หัวปลาช่อนเขาก็ไปต้ม
ต้มโคล้ง
ต้มใบมะขามอ่อน
ต้มใบมะขามอ่อน
เนี่ยเวลาจะต้มก็ไปย่างไฟได้ให้เหลืองๆ
อ๋อต้องย่างก่อนเนาะ
นะ ฮะย่างไฟได้
อันนี้ปลากด
อันนี้ปลากดฮะปลาเนี่ย
นี่รมควันเหมือนกันเนาะ
ลมฟาร์มเหมือนกันอันเนี้ย
อันนี้ถ้าตัวอย่างนี้ก็เป็นงี้
ถ้าตัวมันย่อมหน่อยเราก็เสียบไม้
เสียบไม้ไม้ละเท่าไหร่เนี่ย
ขายเป็นกิโลครับกิโล 300
กิโล 300 อันนี้ล่ะ
อันนี้กิโล400 450
450นะรมควันอย่างดีนะแล้วเนี่ยปลาเนี้ย
ครับ อันนี้กิโล700ฮะ
700ปลาหลดเนี่ยนะ
ครับ
เพราะหายากนะครับ
ครับ
แล้วปลาเนี้ย
อันนี้ปลากระดี
ครับ อันนี
อันนี้
้
กระดีวง
มัดละเท่าไหร่
มัดหนึ่งมี10 แพ
ครับ
150 บาท
150 บาท
เนี่ย
นี่คนชอบเนาะปลากระดีนะ
ครับ ฮะ
นี่นะฮะทานข้าวต้มนะครับแล้วปลาพวกนี้เล็ก
เล็กๆอันนี้คือพวกปลาสร้อยปลากระแหทอง
ๆ
อันนี้ก็ปลาแปบ
อันนี้กระแจงป่ะ
อันนี้ปลากระแยงปนมาแต่ว่าส่วนใหญ่อันนี้เขาเรียกปลาสังกวาด
ปลากระแยง อ๋อ
เป็นปลาที่หากินยากเหมือนกันอันนี้ปลาสร้อย
ปลาสร้อย อันนี้ปลากระดี
นะไอ้ปลาสลิด
ปลาสลิดเหรอ
แต่ตัวเล็กๆ
อ๋อ
เราก็ทำวงขายเหมือนกัน
อันนี้คือ
กระดี่
ปลากระดี อันนี้วงปลาสลิด
อ่า
อันนี้ วงใหญ่หน่อย อันนี้ก็ปลาสลิดอันนี้ปลาบ่อเหมือนกันเนาะ
ฮะเนี่ยสลิดอันนี้สลิดใหญ่
อันนี้เขาทำแบบแถวสิงห์บุรีอะนะ
เหมือนกันฮะปลาช่อนแดดเดียว
แดดเดียว
ปลาช่อนปลาสลิดแดดเดียว
นะครับนี่ก็คือใครมาทานที่นี่นะครับ ก็แวะเวียนมาได้นะครับ
แต่แล้วข้างในยังมีเยอะนะพี่ นี่
อันนี้คือ
อันนี้ปลา เดี๋ยวโอ้โห
ปลาร้าหรือปลาอะไร
ปลาจ่อม
ปลาจอม ปลาจอม
อันนี้มีปลาเฮ้ยไม่ใช่ปลาจ่อมบอกผิด
อัน นี้ปลา
ไม่ใช่ปลาจ่อมไอ อันนี้คือ ปลาร้าพวกปลาร้าปลาช่อน
ไว้ทอดเนาะ
ปลาร้าปลาช่อนปลาร้าปลานวลจันทร์อะไรพวกเนี้ยเป็นปลาชิ้นเอาไปทอด
อ๋อ
ปลาพวกนี้เอาไปทอด
อันนี้ปลาส้มนี่เป็นปลาอะไรปลาส้มเนี่ย
ปลาส้มนี่คือปลาตะเพียนเนี่ยอันนี้ปลาตะเพียนปลาในแม่น้ำเราเนี่ย
อ๋อปลาตะเพียน ปลาแม่น้ำปลาธรรมชาติเลยเนาะ
ฮะปลาตะเพียนแล้วก็
อันนี้ล่ะ
อันนี้ปลาร้าอันนี้ สำหรับเอาไป หลน
อ๋อไปหล่น
นะปลาอันนี้นะปลาร้าอันนี้ไปหลน
เขาทำจากปลาอะไรปกติ
พี่เจี๊ยบเนี่ยลูกตาลลูกเนี้ยเอาไหมพี่เจี๊ยบ
อันนี้พวก ปลานี้อันนี้พวกปลาถ้าทางผักไห่นี่เขาเรียกว่าปลาเบญจพรรณหรือปลาเลยคือปลาหลายๆอย่างรวมกันนะ
ผสมผสานกันเนาะมาทำเป็นปลาร้าอันนี้ก็มีของหวานนะครับ
ไอ้นี่น้ำพริก
น้ำพริก
ปลาสลิด กับน้ำพริก
เปล่าว่านี่เอาไหม
ปลาช่อน
ครับ
เราทำขายนี่อันนี้ที่ร้าน อันนี้ปลาป่น กลุ่มแม่บ้าน
ทำกันที่นี่เหรอ
กลุ่มแม่บ้าน
อันนี้คือ
อันนี้คือพริกเผา
พริกเผา
เนี่ยน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาน้ำพริกแกง
ครับ
เนี่ย
ก็มีหลายรายการ อร่อยไหมครับอาหารที่นี่
อร่อยครับผม
เยี่ยมมากเลยครับอิ่มมากเลยจะหลับแล้วครับ
อร่อยเยี่ยมนะ นะ หมดเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือเลยครับไม่เหลือเลยครับ
ทุกอย่าง
เหลือแต่ข้าวนะครับเพราะว่ากินข้าวน้อยๆนะกินข้าว
นี่ จะสั่งเป็น
ข้าว
น้อยๆเออ
ห้าหกอย่างนี่ ท่านบอกว่า อย่าสั่งเยอะเพราะกับข้าวเยอะมากจริงๆครับ
เดี๋ยวทานไม่หมด
ครับ
แต่ละจานนี่
เราสั่งมาห้าอย่างเองนะ
อืม ครับนี่ก็มาที่ร้าน อาหารรวมปลาอยู่ที่อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีโอกาสแวะเวียนมานะครับก็คือจะได้กินปลาธรรมชาติที่สำคัญก็คือจะได้กินปลาธรรมชาติครับ นะที่เราอาจจะหากินยากนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงฤดูนี้ครับเป็นช่วงฤดูนี้น้ำกำลังลดนะฮะ ชาวบ้านเขากำลังหาปลากันอยู่นะครับแล้วก็มาขายร้านอาหาร นะครับ รับประกันร้านรวมปลาพี่สมศักดิ์ FC รายการฟังชัดๆวันนี้ถนอม จัดให้ครับสวัสดีครับ